สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่ Island อยากมีแฟน there's a chance ในดินแดนมหัศจรรย์ ดวงตะวันไม่เคยดับ ทำยังไงก็นอนไม่หลับ
อย่างแรกก่อนเลยนะคะ เรามารู้จักคำว่าธรณีพิบัติภัยคืออะไรค่ะ ธรณีพิบัติภัยคือกระบวนการทางธรณีวิทยาที่ทำให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงและฉับพลัน อาจเกิดความเสียหายแก่บ้านเรือนชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในที่เกิดเหตุค่ะ โดยก่อนอื่นนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่แผ่นดินไหวค่ะ แผ่นดินไหวคือปรากฏการณ์สั่นสะเทือนหรือการเขย่าของพื้นโลกค่ะ ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายและภัยพิบัติต่อบ้านเมืองที่อยู่อาศัยและสิ่งมีชีวิตบริเวณรอบๆค่ะ สาเหตุการเกิดแผ่นดินไหวนะคะ แผ่นดินไหวเนี่ยเกิดขึ้นได้ 3 สาเหตุค่ะ โดยสาเหตุแรกก็คือ แผ่นธรณีเคลื่อนที่ออกจากกันค่ะ โดยแมกมาดันให้แผ่นธรณีโก่งตัวอย่างช้าๆจนแตก ทำให้เกิดแผ่นดินไหวเบาที่ระดับตื้น หุบเขาทรุด หรือสันเขาใต้มหาสมุทรค่ะ
สาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวนะครับ แผ่นธรณีเคลื่อนที่เข้าหากันหรือ convergent boundaries คือการที่มีแผ่นธรณีสองแผ่นชนกันทำให้แผ่นที่มีความหนาแน่นมากกว่า จมตัวลงสู่ชั้นฐานธรณีภาคทำให้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง ที่ระดับความลึกในมหาสมุทรเนี่ยก็จะทำให้เกิดคลื่นสึนามิด้วย ต่อมาก็คือแผ่นธรณีเคลื่อนที่ผ่านกันหรือ transform fault ก็คือการที่แผ่นธรณีเลื่อนผ่านกันทำให้เกิดแรงเสียดทานของหินเปลือกโลก แต่ละปีเนี่ยก็จะมีแผ่นธรณีเลื่อนได้ระยะทางน้อย แต่ถ้าหากหินคืนตัวก็จะสามารถปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาได้ ส่วนอันนี้ก็คือแผ่นดินไหวที่วาลดิเวียทางตอนใต้ของประเทศชิลีปี 1960 นะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดที่เกิดขึ้นในโลก โดยมีระดับความรุนแรงถึง 9.5 แมกนิจูด สาเหตุการเกิดแผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับ เนื่องจากจุดเหนือศูนย์กลางของแผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับ อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ตรงรอยต่อของแผ่นสมุทรนัสกากับแผ่นทวีปอเมริกาใต้ ซึ่งแผ่นนัสกาเนี่ยก็พยายามจะดันตัวเองออกไปทางตะวันออก แต่เจอแผ่นอเมริกาใต้สกัดเอาไว้ จนทำให้เกิดแรงกดดันสะสมขึ้นตรงรอยต่อมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเวลาบ่าย 2:11 นาทีของวันที่ 22 พฤษภาคม คริสตศักราช 1960 แผ่นอเมริกาใต้ก็เลยเกิดการขยับขึ้นทำให้แผ่นนัสกาเนี่ยดันไปข้างหน้าและส่วนหนึ่งมุดเข้าไปใต้แผ่นอเมริกาใต้ทำให้เกิดรอยแยกในทะเลเป็นแนวเหนือใต้ขนานไปกับชายฝั่งประเทศชิลี ยาวถึง 1,094 กิโลเมตร แรงดันที่ถูกสะสมมาทั้งหมดก็เลยถูกปลดปล่อยออกมาในคราวเดียวทำให้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงขึ้น และเนื่องจากแผ่นดินแถวชายฝั่งนั้นอุ้มน้ำไว้มาก คลื่นความสั่นสะเทือนจึงถูกทำให้ขยายขึ้นไปอีกนะครับ บางส่วนก็ยุบตัวลงไป ดึงเอาตึกรามบ้านช่องแถวนั้นลงไปด้วย ส่วนที่ยุบลงไปต่ำหน่อยก็จะถูกน้ำทะเลไหลท่วมทำให้ภูมิประเทศชายฝั่งของชิลีเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างได้ชัด และผลร้ายที่ตามมาก็คือทำให้ภูเขาไฟบูเยเว ซึ่งอยู่ใกล้ๆนั้นน่ะระเบิดหลังจากเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เพียง 19 วันอีกด้วย
ผลกระทบจากแผ่นดินไหวนะครับ 1. ผู้คนอาจจะได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ 2. อาคารหรือสิ่งปลูกสร้างอาจเกิดการพังทลายหรือได้รับความเสียหาย 3. อาจเกิดแก๊สรั่วหรือไฟฟ้าลัดวงจรตามมาได้ 4. สุขภาพจิตของประชาชนที่อยู่ในบริเวณนั้นอาจจะย่ำแย่ลงครับ ขณะเกิดแผ่นดินไหวนะครับ 1. พยายามตั้งสติและไม่แตกตื่น และหากอยู่ในบ้านให้พยายามหาอุปกรณ์ที่แข็งแรงและสามารถรับน้ำหนักได้เพื่อเข้าไปหมอบ เช่น โต๊ะ และให้อยู่ห่างจากประตูหน้าต่างระเบียง หากอยู่ในอาคารสูง ให้รีบออกจากอาคารโดยเร็วและห้ามลงลิฟต์ หากอยู่ในที่โล่งแจ้ง ให้อยู่ห่างจากสิ่งที่สามารถล้มทับได้ง่าย เช่น ต้นไม้ เสาไฟ หากกำลังขับรถอยู่ ให้พยายามหาที่จอดรถ ซึ่งไกลจากสิ่งที่สามารถล้มได้ง่าย จากนั้นให้อยู่ในรถจนกว่าจะหยุดสั่นสะเทือน และก็ห้ามอยู่ใกล้ชายฝั่งครับ หลังเกิดแผ่นดินไหวนะครับ ให้ตรวจสอบตัวเองและคนรอบข้างว่าได้รับบาดเจ็บหรือไม่ จากนั้นให้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน 2. ให้รีบออกจากอาคารทันที เนื่องจากอาจเกิดการถล่มซ้ำได้ 3. ให้ใส่รองเท้าหุ้มส้นเสมอเพื่อป้องกันอันตรายจากของมีคมต่างๆ 4. ตรวจสอบดูสายไฟ ท่อแก๊ส ท่อน้ำว่าได้รับความเสียหายหรือไม่ 5. อย่าเข้าไปในที่ที่ได้รับความเสียหายเนื่องจากอาจเกิดอันตรายได้
ตัวอย่างภัยพิบัติต่อไปคือสึนามิ ซึ่งเป็นคลื่นที่ก่อตัวในมหาสมุทรด้วยความเร็วสูงมาก และมีพลังรุนแรง สามารถเคลื่อนไปได้ในระยะทางไกลๆ เมื่อเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณชายฝั่ง จะทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่มาก ที่เรียกกันว่า คลื่นยักษ์ ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อชีวิตและทรัพย์สิน ของผู้คนที่อยู่อาศัยตามบริเวณชายฝั่ง สาเหตุของการเกิดสึนามิ คลื่นสึนามิส่วนใหญ่เกิดจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกใต้ทะเลอย่างฉับพลัน เมื่อแผ่นดินใต้ทะเลเกิดการเปลี่ยนรูปร่างอย่างกระทันหัน จะทำให้น้ำทะเลเกิดเคลื่อนตัวเพื่อปรับระดับเข้าสู่จุดสมดุล และจะก่อให้เกิดคลื่นสึนามิ การเปลี่ยนแปลงรูปร่างของพื้นทะเลมักเกิดขึ้นเมื่อเกิดแผ่นดินไหว เนื่องจากการขยับตัวของเปลือกโลก ซึ่งจะเกิดบริเวณที่ขอบของเปลือกโลกหลายแผ่นเชื่อมต่อกัน เรียกว่ารอยเลื่อน เช่นบริเวณขอบของมหาสมุทรแปซิฟิก นอกจากแผ่นดินไหวแล้ว ดินถล่มใต้น้ำที่มักเกิดร่วมกับแผ่นดินไหว สามารถทำให้เกิดคลื่นสึนามิได้เช่นกัน ในภาพเป็นตัวอย่างการได้รับผลกระทบจากคลื่นสึนามิ ซึ่งจะสร้างความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือน ทรัพย์สินและชีวิตของผู้คนบริเวณชายฝั่ง โดยส่วนใหญ่แล้ว ความเสียหายจากมวลน้ำมหาศาลที่พัดเข้าสู่ชายฝั่ง จะมีความรุนแรงมากกว่าความเสียหายจากแผ่นดินไหว
ต่อมาก็จะเป็นผลกระทบของสึนามินะคะ โดยแบ่งออกเป็นผลต่อชีวิตและสภาพจิตใจ ทำให้มีผู้เสียชีวิต บาดเจ็บ และสูญหายเป็นจำนวนมาก ผู้ประสบภัยเกิดอาการหวาดผวา หลายคนสูญเสียคนใกล้ชิดหรือญาติ ไม่มีที่อยู่อาศัย การประกอบอาชีพต้องหยุดชะงักลง และผู้ที่ได้รับผลกระทบก็จะมีปัญหาด้านสุขภาพจิต รู้สึกหดหู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ผลต่อทรัพย์สินและสิ่งปลูกสร้าง คลื่นสึนามิทำลายทรัพย์สิน บ้านเรือน โรงแรม เรือประมง และสิ่งก่อสร้างอื่น ๆ โดยบริเวณที่จะได้รับผลกระทบหรือความเสียหายมากที่สุด ก็จะเป็นบริเวณริมชายหาดค่ะ ผลต่อเศรษฐกิจ คลื่นสึนามิก่อให้เกิดความสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจ ประชาชนในท้องถิ่นละแวกนั้นเกิดความไม่มั่นใจในความปลอดภัย และถ้าสถานที่นั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยว จะทำให้รายได้จากการท่องเที่ยวลดน้อยลง สุดท้ายก็จะเป็นผลต่อระบบนิเวศ แนวปะการังที่เคยสวยงามดึงดูดความสนใจจากนักท่องเที่ยว บางส่วนได้ถูกคลื่นสึนามิซัดแตกหัก ทำให้สถานที่ที่เคยเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีความสวยงามลดน้อยลงค่ะ
ดังจะเห็นได้จากภาพว่าเป็นเหตุการณ์สึนามิในโทโฮกุ ในปี 2554 ซึ่งการที่จะเกิดสึนามิได้นั้นจำเป็นจะต้องเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาก่อน และแผ่นดินไหวในครั้งนั้นมีความรุนแรงถึง 9 แมกนิจูด ทำให้ทั้งคู่เป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น ซึ่งถ้าหากเรารู้วิธีในการรับมือกับเหตุการณ์เหล่านี้ก็คงจะดี ในกรณีที่เกิดคลื่นสึนามิ หากอยู่บนบกแล้วได้ยินเสียงแจ้งเตือน ควรรีบหนีออกจากที่เกิดเหตุ และหากอยู่บริเวณชายฝั่งแล้วรู้สึกถึงแผ่นดินไหว ให้รีบหนีไปอยู่บริเวณที่สูงและห่างจากน้ำ แต่ถ้าหากอยู่ในทะเล เราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเกิดคลื่นสึนามิ แต่ถ้าได้ยินเสียงสัญญาณเตือนห้ามเข้าชายฝั่ง เพราะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำอย่างมาก และถ้าหากเรือกำลังจะออกจากท่าเรือ ให้ติดต่อกับท่าเรือเพื่อรับฟังคำแนะนำ
ปัญหาภูเขาไฟระเบิด ภูเขาไฟเป็นช่องเปิดบนผิวดาวซึ่งมีวัตถุอุ่นๆกว่ารอบๆออกมาจากภายใน เมื่อวัตถุดังกล่าวออกมาจะทำให้เกิดการปะทุ โดยสิ่งที่ปะทุออกมาอาจจะเป็นหินหลอมละลาย เรียกว่าลาวา เมื่ออยู่บนผิวโลก แต่เราจะเรียกว่าแมกมาเมื่ออยู่ใต้ดิน แล้วก็รวมถึงขี้เถ้าและก็แก๊สด้วยครับ โดยภูเขาไฟมีด้วยกัน 3 ลักษณะ คือภูเขาไฟมีพลัง Active Volcano เป็นภูเขาไฟที่ปะทุอยู่ครับ 2 คือภูเขาไฟสงบ หรือว่า Dormant Volcano เป็นภูเขาไฟที่อาจจะเกิดการปะทุได้ในอนาคต 3 คือภูเขาไฟดับสนิทหรือว่า extinct volcano เป็นภูเขาไฟที่ไม่มีโอกาสการปะทุแล้วครับ สาเหตุการเกิดภูเขาไฟระเบิดนะครับ นักธรณีวิทยาคาดว่ามีการสะสมตัวของความร้อนอย่างมากบริเวณนั้นทำให้แมกมาไอน้ำและแก๊สสะสมตัวอยู่มากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก่อให้เกิดความดันและความร้อนสูง เมื่อถึงจุดๆหนึ่งเลยระเบิดออกมา โดยอัตราความรุนแรงของการระเบิดขึ้นอยู่กับความดันไอและก็ความหนืดของลาวา ถ้าลาวาข้นมากๆ อัตราการรุนแรงของการระเบิดจะรุนแรงตามไปด้วยครับ ต่อไปก็เป็นตัวอย่างนะครับ คือการระเบิดของภูเขาไฟกากาตัวประเทศอินโดนีเซียในพ.ศ. 2426 โดยภูเขาไฟกากาตัวเนี่ยตั้งอยู่บนวงแหวนแห่งไฟ หรือว่า Ring of Fire เป็นบริเวณในมหาสมุทรแปซิฟิกที่เกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดบ่อยครั้ง มีลักษณะเป็นเส้นเกือกม้าความยาวประมาณ 40,000 กิโลเมตร ระหว่างตัวตามแนวร่องสมุทร แนวภูเขาไฟ และบริเวณขอบแผ่นเปลือกโลก โดยภูเขาไฟที่ตั้งอยู่ภายในวงแหวนแห่งไฟมีทั้งหมด 452 ลูก และเป็นพื้นที่ที่มีภูเขาไฟคุกรุ่นอยู่กว่าร้อยละ 75 ของภูเขาไฟคุกรุ่นทั่วโลกครับ
ภูเขาไฟอนากากาตัวเป็นภูเขาไฟที่ยัง active อยู่ มีการปะทุไม่รุนแรงหลายครั้ง และการปะทุก็จะพ่นแร่ธาตุทำให้เกาะมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ซึ่งก็ทำให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาตั้งถิ่นฐานเป็นจำนวนมาก แต่ก็ไม่ได้มีการตระหนักถึงภัยอันตรายจากภูเขาไฟใดๆค่ะ หลังจากภูเขาไฟเงียบสงบมานานก็ได้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงขึ้น สั่นสะเทือนไปทั้งเกาะ เสียงระเบิดดังสนั่น และยังมีการพ่นเถ้าถ่านจำนวนมากขึ้นสู่ท้องฟ้า บดบังแสงอาทิตย์จนมืดมิด และยังมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากประมาณ 36,000 คน นอกจากนี้ยังทำให้เกิดคลื่นสึนามิสูงกว่า 30 เมตร พัดเข้าถล่มเกาะหลายแห่ง ซากปะการัง เศษหิน และวัสดุต่างๆ ประมาณ 600 ตัน ถูกพัดขึ้นฝั่ง วิธีรับมือกับภูเขาไฟระเบิด 1. คอยรับฟังข่าวสารเตือนภัย จากหน่วยสังเกตการณ์สภาพอากาศ 2. สำรวจตรวจสอบสถานที่หลบภัยและเส้นทางหลบภัย 3. เมื่อมีประกาศให้อพยพ ก็ควรจะอพยพโดยด่วน 4. ในการอพยพควรจัดของใช้เฉพาะที่จำเป็น เช่น ยารักษาโรคประจำตัว อาหารยามฉุกเฉินหรือว่าน้ำดื่ม 5. ในสถานการณ์ที่ภูเขาไฟสงบลงแล้ว ก็จะมีเถ้าภูเขาไฟมีกลิ่นของซัลเฟอร์ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อระบบหายใจได้ ทำให้เราหายใจไม่สะดวกหรือว่าระคายตา ก็ควรหลีกเลี่ยงการออกไปอยู่ที่กลางแจ้งหรือนอกอาคาร หรือถ้าจำเป็นจริงๆ ก็ควรจะสวมหน้ากากกรองอากาศ และแว่นตาเพื่อกันฝุ่น และสุดท้ายการขับรถก็ต้องรักษา กฎปฏิบัติตามมาตรการคำแนะนำการจราจรอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยค่ะ ค่ะสำหรับการนำเสนอก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วเขาก็กอดเธอไหม เสร็จแล้วเขาบอกรักเธอไหม เสร็จแล้วเขาก็หันหลังให้เจ็บแล้วเธอทำไมไม่จำ กี่ครั้งที่ต้องโดนแบบนี้